คอลัมน์กาแฟดำ รัฐบาลสลายขั้วกับนโยบายเศรษฐกิจลูกผสม พอรัฐบาลเพื่อไทยเข้ารับหน้าที่คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือการเป็นรัฐบาลผสมมากมายหลายพรรคนั้น ท้ายที่สุดจะสามารถเอานโยบายที่หาเสียงเอาไว้กับประชาชนมาทำให้เกิดขึ้นในภาคปฏิบัติหรือไม่ ยิ่งเมื่องบประมาณมีจำกัดและทุกพรรคที่มาร่วมรัฐบาลล้วนต้องการใช้เงินเพื่อเอานโยบายของตนมาทำให้เกิดเป็นความจริงในทางปฏิบัติเพื่อเอาใจฐานเสียงก็ตัวเอง ก็ยิ่งจะทำให้การบริหารนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่ต้องเผชิญกับอุปสรรคพอสมควร ย้อนไปดูแนวทางของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลซึ่งต้องกระเด็นไปเป็นฝ่ายค้าน ว่าด้วยเรื่องแบ่งเค้กมีมุมมองต่างกันที่น่าสนใจ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทยเคยบอกว่าในขณะที่สิริกัญญาตันสกุลหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของก้าวไกลมองว่าหากเทียบประเทศไทยเป็นเค้กอันที่จริงเค้กนั้นมีเพียงพอให้สำหรับทุกคนแต่ปัญหาคือคนที่แบ่งเค้กนั้นแบ่งเค้กอย่างไม่เท่าเทียมเหมาะสม แต่คุณเผ่าภูมิมองว่าหากประเทศไทยเป็นเค้กเราสามารถทำเค้กชิ้นนี้ให้ใหญ่ขึ้นและเพียงพอต่อทุกคน จึงต้องติดตามว่าพรรคเพื่อไทยจะทำให้เค้กใหญ่ขึ้นได้อย่างไรท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจที่ประดังกันมาหลายด้าน มีทั้งวิกฤตเฉพาะหน้าและคำมั่นสัญญาว่าจะปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจในด้านต่างๆเพื่อให้สมกับที่เคยประกาศว่าจะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง วันนี้เมื่อเพื่อไทยไม่ได้เสียงแลนสไลด์ จะต้องยอมกลืนน้ำลายว่าไม่สามารถจะดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจอย่างไรบ้างหรือไม่ เป็นอีกประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด แต่ที่แน่ๆคือก่อนจะมีการโหวตให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกในรัฐสภาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นพรรคเพื่อไทยโหมออกข่าวตอกย้ำถึงนโยบายหลักๆทั้งชุดสู่สาธารณชนอีกรอบ เหมือนจะใช้นโยบายทั้งชุดมากลบกระแสทางลบอันเกิดจากการตั้งรัฐบาลสลายขั้ว ดังนั้นเราจึงเห็นข้อความผ่านโซเชียลมีเดียของพรรคเพื่อไทยที่ตอกย้ำนโยบายต่างๆของตน เช่นเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเร่งสร้างรายได้สร้างโอกาสเพื่อปากท้องพี่น้องประชาชน พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลตระหนักถึงปัญหาและความท้าทายที่ประเทศกำลังเผชิญอาทิปัญหาเงินเฟ้อที่ทำให้ค่าครองชีพของพี่น้องสูงขึ้นภาวะหนี้ครัวเรือนที่ตอนนี้สูงถึง16ล้านล้านบาทคิดเป็น 90.6% ของ GDP การลงทุนต่างชาติที่ยังชะลอตัว และภาวะแก่ก่อนรวย จากการที่สังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แต่เงินออมไม่เพียงพอ ปัญหาเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้พี่น้องประชาชนรายได้ไม่พอ ไม่สามารถแก้ปัญหาภาวะหนี้สินได้ และมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้นอกจากมาตรการเร่งด่วนทั้ง Digital Wallet การพักหนี้ การลดค่าน้ำมัน ค่าไฟแล้ว เราจึงมีแนวทางสร้างรายได้ สู่พี่น้องประชาชนและประเทศ และสร้างโอกาสเพื่อสนับสนุนให้ทุกคนสามารถตั้งตัวทำมาหากิน แก้หนี้สิน และหลุดพ้นจากวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งนี้ได้สำเร็จ สร้างรายได้เพื่อสร้างเศรษฐกิจ เปิดประตูการท่องเที่ยว โกยรายได้เข้าประเทศ เราจะแก้ระเบียบเพื่อลดความยุ่งยากของนักท่องเที่ยวในการเข้าประเทศ ลดขั้นตอนวีซ่าให้เข้าประเทศได้สะดวกขึ้นตามความเหมาะสม สร้างการรับรู้และความประทับใจเกี่ยวกับไทยต่อกลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยหวังว่าการท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นจะนำมาสู่การกระจายรายได้ทุกพื้นที่ ตั้งแต่พี่น้องเกษตรจนถึงคนทำงานในโรงแรม ที่พัก ร้านอาหาร กิจการขนส่งต่างๆทั่วไทย เปิดประตูการค้า ส่งเสริมการค้าขาย ดึงการลงทุนจากทั่วโลก เราจะเร่งเจรจา FTA ฉบับใหม่ และเร่งรัดสรุป FTA ที่อยู่ระหว่างการเจรจา พร้อมใช้การทูตเปิดตลาดใหม่ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเชียกลาง อเมริกาใต้ ตะวันออกกลาง ทั้งหมดนี้จะสร้างรายได้ใหม่ผ่านการค้าขายและการลงทุนใหม่จากทั่วโลก เพิ่มรายได้เกษตร 3 เท่าใน 4 ปี โดยหลักตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ เราจะสร้างทางเลือกในการเพาะปลูก เปิดตลาดใหม่ในการส่งออก สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อสร้างความแม่นยำในการเพาะปลูก เพิ่มจำนวนและคุณภาพของสินค้า และสร้างระบบประกันราคาสินค้าเกษตรล่วงหน้า เมื่อตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้น เราจะเร่งดำเนินการแผนรับมือเอลนิโญที่ส่งผลต่อปริมาณน้ำในการเพาะปลูก พร้อมผลักดันการตรวจสภาพดิน การปรับเปลี่ยนพืช การเพิ่มทุนและที่ดิน การปรับกลยุทธ์ในการขายสินค้าเกษตร และการยกเลิกข้อบังคับที่เป็นอุปสรรคเป็นต้น นอกจากสนับสนุนพืชผลทางการเกษตรแล้ว เราจะสนับสนุนการทำปศุสัตว์อื่นๆ เช่นการเลี้ยงโค รวมถึงฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาด้านการประมง ผ่านการแก้ไขกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม เร่งเจรจาข้อตกลง IUU ใหม่ ปลดล็อกประมงพื้นบ้านขนาดเล็ก สร้างโอกาส ลดเหลื่อมล้ำ สร้างชีวิตใหม่ ออกโฉนดที่ดิน 50 ล้านไร่ แก้ไขกฎหมายพิสูจน์สิทธิ์ เพื่อให้ประชาชนได้โฉนดที่ดินอย่างถูกต้อง สร้างโอกาสใหม่ในการหารายได้ให้พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืน ขยายการเข้าถึงและเพิ่มคุณภาพ 30 บาทรักษาทุกโรค ให้สมบูรณ์และดียิ่งขึ้น เพื่อไทยจะผลักดันให้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถใช้รักษาได้ทั่วไทย สร้างระบบนัดคิวออนไลน์ เปิดให้ตรวจเลือดคลินิกใกล้บ้าน เพื่อพบแพทย์ในวันถัดไป และสามารถรักษาและจ่ายยาออนไลน์ เพื่อลดภาระของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ เรายังจะผลักดันการดูแลสุขภาพจิต รวมถึงการส่งเสริมให้มีสถานชีวาภิบาลสำหรับผู้ป่วยติดเตียง เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกหลานสามารถกลับไปทำงานได้อย่างหมดห่วง นอกจากนี้เราจะมุ่งมั่นป้องกันโรคด้วย อาทิ การระดมฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรี ให้เด็กหญิงอายุตั้งแต่ 9-11 ปีทุกคน และผู้หญิงที่ยังไม่เคยรับเชื้อ HPV ผลักดันรัฐบาลดิจิทัล เพื่อสร้างรัฐสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพ ปฏิรูประบบราชการให้บริการประชาชน ขจัดอุปสรรคในการทำมาหากิน ผ่านแนวทางต่างๆ เช่นการสร้าง One Stop Service สำหรับการให้บริการภาครัฐ การลดดุลพินิจเจ้าหน้าที่ผ่านการสร้างกฎเกณฑ์ชัดเจน โดยใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาเป็นตัวทำธุรกรรม อาทิ Smart Contract เพื่อลดโอกาสในการคอร์รัปชัน และการกำหนดระยะเวลาในการอนุมัติให้แน่นอน พรรคเพื่อไทยมุ่งมั่นเดินหน้าประชาธิปไตย ปักธงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ดำเนินนโยบายเร่งด่วน นโยบายสร้างรายได้ และสร้างโอกาส ฝ่าวิกฤตของประเทศ เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน ว่าที่นายกเศรษฐาทวีสิน ประกาศเป็นแถลงการณ์ลงรายละเอียดเรื่องมาตรการที่รัฐบาลใหม่จะทำทันที ประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยอย่างหนักต่อเนื่องมาหลายปี พรรคเพื่อไทยจึงมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเป็นรัฐบาลจะเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอย่างเร่งด่วน เพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชน บรรเทาปัญหาปากท้องให้พี่น้องประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนอีกครั้ง 1. คนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป จะได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทโดยตรง ผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล เพื่อจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิต 2. ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่ได้รับสามารถใช้จ่ายในรัศมี 4 กิโลเมตร แต่ปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกคน 3. สามารถใช้จ่ายได้ภายใน 6 เดือน โดยบัตรประชาชน ผ่านแอปพลิเคชัน ไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ แต่หากไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน จะสามารถใช้จ่ายผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมโค้ดส่วนตัว 4. ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้จะถูกส่งตรงถึงกระเป๋าเงินดิจิทัลของประชาชน ภายใต้ระบบที่ถูกออกแบบมา เพื่อสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จึงไม่มีช่องว่างให้ใครฉวยโอกาสหาประโยชน์ระหว่างทาง ปิดโอกาสไม่ให้เกิดการหักหัวคิวในทุกขั้นตอน นโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทย มุ่งเดินหน้านโยบายเงินดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้วยแนวคิดที่ทันสมัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยทัศนคติเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ แต่ไม่ได้บอกว่าเงินที่จะต้องใช้เฉพาะเรื่องนี้ประมาณ 560,000 ล้านบาทจะเอามาจากไหน และพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายจะยอมให้พรรคเพื่อไทยทุ่มงบประมาณเกือบทั้งหมด เพื่อทำนโยบายของเพื่อไทยเป็นหลักหรือไม่ เวลาแห่งการพิสูจน์กำลังมาถึงแล้ว คอลัมน์กาแฟดำ